โทรศัพท์เนาะ อ่ะเห็นหน้าจอโทรศัพท์ครูหรือยัง
เห็นแล้วค่ะ
เห็นแล้วเนาะอ่ะ วิธีการส่งงานนะในวันนี้ครูก็จะทดลองก็คือครูก็จะเป็นนักเรียนเหมือนพวกเราครูจะอยู่ใน Google Classroom ห้องเดียวกับเรานะ ในตอนนี้หน้าจอนี้ของครูคือครูเป็นนักเรียนนะครูเป็นนักเรียนครูก็จะเข้าห้องที่ ห้าทับสี่ ข้างบนสุดเห็นเนาะ เนี่ยแล้วมันจะมี อ่าหนูจะเห็นว่าพอครู เข้ามา ห้าทับสี่ ปุ๊บข้างล่าง ห้าทับสี่ เนี่ยมันจะมีขึ้นคำว่าแบบทดสอบเรื่องไฟฟ้าสถิตอยู่ อ่ะอย่าลืมแคปหน้าจอให้ครูนะแคปกันคนละครั้งแล้วก็เดี๋ยวส่งไปในเมสเสจ อ่ากลับมาดูของเราต่ออ่ะตรงข้างล่าง ห้าทับสี่ เนี่ยมันจะมีแบบทดสอบเรื่องไฟฟ้าสถิตอยู่ มันที่มันขึ้นหมายความว่าไงมันหมายความว่าตอนเนี้ยห้องเรียน ห้าทับสี่ เนี่ย คุณครูเขามีการสั่งงานมาหนึ่งงานและชื่องานว่าแบบทดสอบเรื่องไฟฟ้าสถิตนะ อ่ะ แล้วเราจะทำการส่งงานยังไงเราก็แตะเข้าไปในห้องแตะเข้าไปในห้องของเราอ่าเราแตะเข้ามาในห้องของเราแล้ว มันจะเห็นว่ามันมีการ แจ้งเตือนเห็นว่างานใหม่แบบทดสอบเรื่องไฟฟ้าสถิตอยู่ตรงนี้เนาะและส่วนข้างล่างคืออะไรอันนี้จะเป็นโพสต์ธรรมดาเหมือนโพสต์ใน Facebook เลยหน้านี้มันจะเป็นเหมือนหน้าหน้า New Feed ของ Facebook เนาะอันนี้จะเป็นโพสต์โพสต์ที่ครูทักทายเราทุกคนเนาะ อ่ะแล้วการจะส่งงานทำยังไงต่อหนูก็แตะเข้าไปที่งานใหม่ของหนูเลยแตะเข้าไป มันจะขึ้นแบบนี้อ่าชื่องานแบบทดสอบเรื่องไฟฟ้าสถิตมีคะแนนเต็มกี่คะแนนคะแนนเต็มคือยี่สิบคะแนนนะแล้วก็มีคำชี้แจงคำชี้แจงในการทำ จงแสดงวิธีทำอย่างละเอียดทุกขั้นตอนโดยให้เวลาในการทำหกสิบนาที อ่าแล้วก็ข้างบนสุด ข้างบนสุดข้างบนชื่อเรื่อง มันจะมีวัน ครบกำหนดที่ต้องส่งซึ่งครูกำหนดในวันนี้หนูต้องส่งภายในวันนี้ถ้าใครส่งหลังจากวันนี้มันจะตีว่าหนูส่งช้านะหนูส่งช้าคะแนนมันก็จะน้อยลง อ่ะและการแตะงานข้างบนตรงเนี้ยไม่ต้องไปแตะอะไรมันมันเป็นรายละเอียดของงานเฉยๆการแตะให้หนูลงมาดูข้างล่างเนี่ยงานของหนูมันอยู่ตรงนี้นะวิธีการ ให้หนูลากตรงเนี้ยขึ้นไปข้างบน อ่าเนี่ยลากขึ้นมาข้างบนเห็นป่ะพอลากขึ้นหัวลูกศรมันจะตีกลับลงล่างแบบเนี้ยแสดงว่าเข้ามาที่งานแล้วระวังดีๆนะไม่ต้องไปแตะข้างบนส่วนนี้นะหนูแก้ไขอะไรมันไม่ได้นะข้างบนเนี้ยต้องลากงานจากข้างล่างขึ้นไปข้างบนส่วนที่แก้ไขของหนูจะเป็นตรงนี้ อ่ะแล้วมาดูชื่องาน ชื่องานก็คือ ข้อสอบไฟฟ้าสถิตม ห้าทับสี่ อันนี้จะเป็นชื่อไฟล์เอกสาร ชื่องานเป็นแบบทดสอบ อันนี้จะเป็นชื่อไฟล์เอกสาร แล้วส่วนข้างหน้าอันเนี้ยจะเป็นชื่อเมลของหนู หนูใช้ชื่อเมลว่าอะไร มันจะเป็นชื่อนั้นในส่วนข้างหน้าตรงนี้ ในที่นี้นักเรียนคนนี้เขาชื่อว่า ทีแป้งฟิสิกส์อ่ะแต่ถ้าเป็นอย่างเช่นกิตติยะ กิตติยะใช้ชื่อเมลเป็นชื่อตัวเองก็จะเป็นชื่อกิตติยะ แล้วก็จะตามด้วยข้อสอบไฟฟ้าสถิตม ห้าทับสี่ อ่ะแล้ววิธีการส่งงาน วิธีการส่งงานนะ สมมุติว่า หนูทำข้อสอบทุกข้อเรียบร้อยแล้ว ในที่นี้มันมีอยู่สี่ข้อ หนูทำทุกข้อแล้ว แล้วหนูถ่ายรูป การทำอ่ะหนูถ่ายรูปงานที่หนูทำอ่ะทั้งสี่ข้อไว้ในโทรศัพท์และสมมุติหนูถ่ายรูปทั้งสี่ข้อไว้ในโทรศัพท์แล้วนะ การส่งงานหนูก็แตะที่งานไปเลย แตะตรงส่วนนี้นะ แตะไปเลยปึ๊บอ่ะเข้ามาแล้ว อันนี้จะเป็นไฟล์ ไฟล์ที่ครูแทรกไว้ให้ นะ แก้ไขยังไง ไปแตะสี่เหลี่ยมตรงนี้ สงสัยถามเลยนะ ระหว่างที่ครูทำเนี่ย แตะสี่เหลี่ยมตรงนี้ปุ๊บ อ่ะ มันจะเข้ามาเปิดใน Google Drive ให้ อันนี้คือเหตุผลที่หนูต้องโหลด Google Drive นะ แล้วเดี๋ยวถ้าเราจะแก้ไขมันจะใช้ Google Doc ดังนั้นอีกหนึ่งเหตุผลที่โหลด Google Doc ก็เพราะอย่างนี้ การแก้ไขทำยังไง
อาจารย์คะ เอ่อไปรับใช่ไหมคะ
อะไรนะ รับเพื่อนเนาะ ใช่ปะ
ค่ะค่ะ
จ้าจ้า อ่ะ คนที่เพิ่งมาคือใคร คนที่เพิ่งมาคือใคร ไม่บอกครูเช็คชื่อให้ไม่ได้นะ
จตุรพรค่ะ
จตุรพรจตุรพรเข้า classroom หรือยัง
ได้แล้วค่ะ
จตุรพรหนูโหลด Google Doc กับ Google Drive ใน Play Store ด้วย ถ้าหนูใช้ iOS ก็โหลดใน App Store นะ
ค่ะ
อ่ะ มาดูต่อ ตอนนี้เรากำลังจะส่งงานแล้วเนาะ อ่ะ การแก้ไขเพื่อที่จะส่งงานนะ แตะที่ดินสอตรงนี้ ปึ๊บ อ่ะ แตะที่ดินสอ คราวนี้เราก็จะส่งงานได้ งานที่หนูจะส่งเนี่ยมันเป็นไฟล์รูปภาพใช่ไหม หนูจะส่งข้อที่หนึ่ง หนูก็เลื่อนลงไปข้างล่างข้อที่หนึ่ง เลื่อนลงไปข้างล่างข้อที่หนึ่ง ตรงนี้ปุ๊บ กด enter ขึ้นบรรทัดใหม่หนึ่งครั้ง แล้วก็แทรกรูปภาพหนูเข้าไป วิธีการแทรกรูปภาพ กดให้คีย์บอร์ดของหนูมันลงมา วิธีการแทรกรูปภาพนะ ไปกด บวก ตรงนี้ กดบวก แล้วกดรูปภาพ นะ แล้วกดครูบอกว่าเราถ่ายไว้แล้วใช่ไหมกดจากแกลเลอรี่ จากแกลเลอรี่นะ อ่าสมมุติโจทย์ ข้อที่หนึ่งของครูครูถ่ายไว้สิ่งที่ครูทำอันนี้เป็นข้อที่หนึ่งที่ครูทำครูก็แตะรูปนี้มาเลยอ่า ในที่นี้ครูก็ แทรกข้อที่หนึ่งเรียบร้อยแล้วครูจะไปแทรกข้อที่สองต่อไปครูก็เอา cursor ไปวางข้างล่างข้อสอง กด enter ให้มันขึ้นบรรทัดใหม่ครั้งหนึ่งแล้วทำเหมือนเดิมไปกดบวกด้านบน กดบวกด้านบนตรงนี้อ้าวกดบวกอ่า แล้วก็กดเหมือนเดิมกดรูปภาพอ่าสมมุติใครเฮ้ย เข้ามาถึงตรงนี้แล้ว ลืมไม่ได้ถ่ายรูปไว้ทำยังไงกดจากกล้องถ่ายรูป แล้วทำยังไงก็ถ่ายเลยสมมุติอ่าอันนี้เป็น อ่ะสมมุติอันนี้เป็นข้อสองของหนูอันนี้เป็นข้อสองที่หนูทำหนูก็กดถ่ายไปเลยปึ๊บ อ่ะ ใช้ได้แล้วทำยังไงกดตกลง แต่ถ้ายังใช้ไม่ได้กดลองใหม่อ่ะลองใหม่ถ่ายใหม่อ่ะสมมุติโจทย์ข้อสอง อ่ะใช้ได้กดตกลงไปเลยกดตกลงปุ๊บมันก็จะแทรกเลย อ่ะอันนี้ก็คือวิธีการส่วนข้อสามข้อสี่ก็ทำเหมือนกันถ่ายรูปไว้แล้วก็กดเลือกจากแกลเลอรี่ถ้ายังไม่ถ่ายก็กดเลือกจากกล้องถ่ายรูปอ่ะแล้วเมื่อหนูแทรก แทรกครบทั้งสี่ข้อแล้วทำยังไงต่อให้หนูมากด สัญลักษณ์ถูกด้านบนสุด ด้านบนสุดเลยนะ กดถูกไปปุ๊บ แล้วอย่าลืมเช็คสถานะตรงนี้ มันต้องขึ้นว่าบันทึกการเปลี่ยนแปลงทั้งหมดแล้วหนูจะเห็นว่าครูตั้งหน้าจอแนวตั้งเนี่ยมันอ่านได้ไม่ครบ ดังนั้นเพื่อความชัวร์ตะแคง หน้าจอให้เป็นแนวนอน แล้วให้มันอ่านให้ชัดเจนว่ามันเป็นการบันทึกการเปลี่ยนแปลงทั้งหมดแล้วต้องขึ้นคำนี้เท่านั้นถึงจะเรียบร้อยนะถ้าหน้าจอแนวตั้งเห็นไม่ชัดตะแคงให้มันเป็นแนวนอนแล้วอ่านให้ยืนยันว่ามันขึ้นว่าบันทึกการเปลี่ยนแปลงทั้งหมดแล้วทำไมต้องเน้นย้ำตรงนี้ เพราะรุ่นพี่รุ่นที่ผ่านมาที่เขาส่งมาเนี่ย ไฟล์มาไม่ครบเขาไม่รอนะ อ่ะแล้วเมื่อมันขึ้นว่าบันทึกการเปลี่ยนแปลงทั้งหมดแล้วก็ให้หนูกดกากบาทออกไปเพราะมันบันทึกไปแล้ว อ่ะ แล้วก็กด กลับกดกลับไปเลยบันทึกไปแล้วกดกลับไป แล้วกดอะไรต่อ กดส่ง แล้วก็กดส่งอีกหนึ่งรอบ นะ อันนี้คือส่งงานเรียบร้อยการส่งงานเรียบร้อยมันต้องมีคำว่ายกเลิกการส่งขึ้นมาหรือเช็คตรงนี้ว่าต้องมีคำว่าส่งแล้ว อ้าวแล้วถ้าสมมุติว่า เอ้ยอยากแก้ไขอ่ะ ถ่ายผิดข้อทำยังไงกดยกเลิกการส่ง แล้วก็กดยกเลิกการส่งอีกรอบหนึ่ง นะแล้วกลับเข้าไปแก้ไข เหมือนเดิมวิธีการกลับเข้าไปแก้ไขทำเหมือนเดิมเลยนะอยากลบรูปไหนออกก็ไปลบรูปนั้นออกกดค้างที่รูปแล้วก็กดลบ อ่ะแต่ลองมาดู อ่ะอันนี้จะเป็นงานที่ส่งไปใช่ไหมสมมุติอยากแก้ข้อที่หนึ่งข้อนี้อยากลบรูปออก กดค้างที่รูป แล้วก็ลบไปเลย ก่อนที่จะไปกดค้างที่รูปนะอย่าลืมเดี๋ยวก่อนตรงนี้นิดนึง อ่าเดี๋ยวครูเข้ามาให้ใหม่ อ่าสมมุติหนูเข้ามาหนูจะแก้ไขใช่ไหมก่อนที่จะไปลบรูป หนูจะแก้ไขอ่ะหนูไปกดดินสอให้มันพร้อมแก้ไขก่อน แล้วหนูถึงจะลบรูปได้นะ พอกดดินสอเสร็จปุ๊บจะลบเพื่อใส่รูปใหม่ไปกดค้างที่รูปนะแล้วหนูก็กดว่าลบ อ่ะมันก็จะลบเรียบร้อย แล้วก็แทรกรูปใหม่เข้าไปอยากแทรกรูปใหม่ก็แทรกเข้าไปวิธีการแทรกก็เหมือนเดิมกดบวก กดรูปภาพอ่ะจากแกลเลอรี่แล้วก็เลือกรูปที่หนูถ่ายใหม่แล้วก็แทรกเข้าไป กดถูก ปึ๊บเห็นไหมตอนเนี้ยมันขึ้นคำว่าบันทึกเฉยๆยังไม่เสร็จ ต้องรอให้มันขึ้นคำว่าบันทึกการเปลี่ยนแปลงทั้งหมดแล้วอ่าตะแคงเช็คดู นะ หรือดูง่ายๆถ้ามันขึ้นคำว่าบันทึกจุดจุดจุด อันนั้นน่ะยังไม่เสร็จรอให้มันขึ้นว่าบันทึกการเปลี่ยนแปลงทั้งหมดแล้วก่อนอ่ะ เมื่อแก้ไขเสร็จแล้วกดกลับกดกลับแล้วก็กดส่ง กดส่งอีกครั้งหนึ่งอันนี้สำหรับคนที่แก้ไขแต่ถ้าส่งครั้งแรกมันก็จะเป็นการว่ากดส่งกดส่งอันนี้งานของหนู ก็จะเรียบร้อยแล้วนะงานของหนูจะเรียบร้อยแล้วแล้วหน้าจอของครูมันก็จะไปขึ้นเหมือนกันอ่าเดี๋ยวครูจะเปิดหน้าจอครูให้ดูตอนนี้ account อันนี้ account เนี่ยครูเป็นนักเรียนใช่ไหมเดี๋ยวครูจะเปลี่ยน account เป็นครู เพื่อดูงานที่นักเรียนเขาส่งมาอันนี้จะเป็น account ที่เป็นครูและ อ่าเมื่อกี้ห้าทับสี่ส่งงานมาหนึ่งคน อ่าครูก็จะไปดู นี่เห็นไหม ที่แป้งฟิสิกส์ส่งงานแล้วก็จะขึ้นตรงนี้ว่าส่งแล้ว อันนี้ครูก็จะเช็คสถานะได้ อ่ะ อันนี้จะเป็นวิธีการส่งงาน